เอาเริ่มจากอะไรก่อน
เริ่มจากอะไรเนี่ยนี่ไงผักอยู่นี่ไงผักที่เนี่ย
เขาแกะผักอยู่นี่ไง
เอาสองหัวเลยไหม
เอาแกะผักอะไร
ผักกาดขาว
ผักกาดขาวนี่ไง
เหรอ
แอบมาแต่งแค่นี้พอเลยโยก
เอาไปล้างผักค่ะ
แล้วต้องลวกอะไรอ่ะ
ลวกตับไงไหนตับ
ลวกไงนะ
เอาตับโยนลงไปค่ะ
ตับโยนแล้วคุณเดือดแล้วเบอร์เดือดแล้ว
เดี๋ยวต้น
ก็ใช่ไง
ไปเขาก่อน
พอยัง
ยังสักครู่
มันข้างในมันจะดิบอยู่แล้วถ้าปาดออกมาเลือด
ยังไม่ อ๋อเลือดแข็งฉานอยู่เหรอต่อไปเดี๋ยว
<coughs>
ต่อไปจะหั่นตับหั่นชิ้นน้อยหรือชิ้นใหญ่หั่นตับ
หั่น
หั่นชิ้นน้อยเลย
พอดีคำมาก
ลาบเลยไหมเหมือนลาบเลยไหม โอ้ยร้อนมากเลยตับ หั่นด้วยเอามือคำไปด้วย
ไม่งั้นเขาไม่เรียกว่างมงมซามซาม
เรียบร้อยแล้วครับคุณโดนหั่นตับเรียบร้อยแล้วเอาไปไปกัน
ว่า
เฮ้ยเนี่ยนะใส่แค่หม้อแค่นี้เหรอโยง
โอ้ยเยอะนะ
เหรอ
ดูหมูก่อน
มาในหมู
ตอนนี้ดวงจิตใส่หมูแล้วนะฮะ
เชื่อเรา
หมู
อ๋ออันนี้
แล้วไหน
งม
ท่วมเหรอ
พริกลาบอ่ะพริกลาบไปไหน ตอนนี้กำลังตำพริกลาบ
พริกลาบกี่ช้อน
ช้อนที่สอง
เอาหัว
สองช้อน
2 ช้อนแล้วเหรอ
สามสามสาม
อุ้ยทำไมมือสั่นวะ คลุกค่ะคุณคลุก
คลุกเองดิคลุกเองดิ
โอ้ยคลุกยังไงจะรู้ว่าตาบอดต้องหา
ไอ้เปิดใส่เดียวพอแล้ว
เป็นเชฟยังไงวะ
ถุงมือมาขยำ
เอา
อุ้ย
ไม่ใส่
ไม่มีถุงใส่มือ
แล้วเหรอ
เปิด
ถุงก๊อบแก๊บป่ะ
เอาถุงก๊อบแก๊บมาใส่มือดิคลุกอย่างนี้ยังไงจะเข้า
เออมันต้องเอาถุงก๊อบแก๊ปยำลงไป
เนี่ย
เออ
เดี๋ยววะ
ก๊อบแก๊บที่ต้องล้างแล้วด้วยสะอาดเปล่า
ช้อนเดียวเหรอ
เดี๋ยวนิดเดียว
เอาสกปรกมาใส่มือไม่ใช่
เดี๋ยว
เอาอะไรก็ตีเหรอ
นี่ครับ
ใช่
ใส่ตามหน่อยดูหน่อยใส่ตามหน่อย
อันนี้กำลังคลุกอยู่ซูมหน่อยซูมหน่อยซูมหน่อยซูม
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาส้มเดี๋ยวถือทัพพีไว้ก่อน
เอาด้วย
เพราะมันไม่มีที่ไว้ทัพพี
ใส่
มีเครื่องมอนิเตอร์ในเครื่องนึงนะว่า
โอ้โห
เครื่องมอนิเตอร์ มอนิเตอร์ด้วยนะครับแต่เสียงมันอาจจะก็ไม่ชัดเท่าไหร่นะ
มีผงนัวไหม
คืออะไรผงนัว
ผงชูรส
<laughs>
ไอแจ็คมันไม่กินผงชูรส
เจ๊ไม่กินผง
ใช้รสดีใช้รสดีป่ะ
อ้าวรส
รสดีมี
เอามาใส่
รสดี
ทำไมรูใหญ่
เอาช้อนตวงไหม
มาใส่มาแค่นิดเดียว
ว่าพิสูจน์แน่ๆผมใส่ในน้ำนี่
ไม่เราไม่ใส่
คนรอมันจะไหม้
ไม่ใช่เหรอ
ไม่
อ๋อใส่เดี๋ยวมันถ้ามันไม่มีน้ำเราก็หยดไป
เนี่ยเห็นไหมโลนึงแค่นี้เนี่ยเห็นไหม น้อยพอ
เอาเหรอ
เฮ้ยอะไรดีป๊อกแล้ววะ
โอ้มันร้อนเร็วเถอะ
หม้อจะพังแล้วเนี่ย
เออมันจะพังมันต้องใส่อะไรลงไปนิดนึง
เอาน้ำหยดไปหน่อยสิ
น้ำมาหยด
เอาน้ำเหล้า
เปล่าสักหน่อย
แล้วพี่ขวดไว้ไหน
เอาขวดใหม่มาสิ
เอานิดเดียวพอนะโย่งเอานิดเดียวนะเดี๋ยวมันจืด
เออไม่ต้องใส่เยอะ
มันใส่แค่
เขาชอบแบบแห้งๆไงเขาไม่ชอบแบบเป็นใหญ่ๆไง
ไม่ให้หม้อมันพังเฉยๆ มันตามอย่างนี้ไม่ใส่ไม่ได้
ตอนนี้กำลัง
เราไม่ชอบแบบแฉะๆแย่ๆอ่ะ
คั่วลาบนะ
ก็ใส่นิดเดียวไงใส่ไปแค่
เอาไฟอ่อนๆก่อน
ไม่เอาแย่ๆนะโยงเดี๋ยวคั่วไฟอ่อนๆค่อยๆทำไป
เอามันแล้ว เออนั่นเป็นลาบแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นในผักกะเพราใช่ไหม
เออเนาะ
ผัดกะเพราเหรอเนี่ย
ผัดกะเพราอร่อยเนาะ
ได้กันทั่วหน้า
มันสุกหรือยังอ่ะสุกยัง
เราตึง
สุกแล้วพอแล้วโอ้ย
ชิมดูดิ
เอาข้างล่างขึ้นมาดูดิ
โอ้ยคนตลอดเวลาเนี่ย
ชิมดูชิมดู
พอแล้วแล้วแล้วเดี๋ยวมันไหม้
มันเป็นก้อนไหมก้อน
โอ้
เอาใครจะชิมใครจะชิมว่าสุกแล้วใครจะชิม
เผ็ดพอ เรารู้มันเผ็ดอะเราไม่กล้าชิมเรากลัวมากเอาช้อนมาดู
โอ้ พี่แกออกมาตั้งข้างนอกเลยส้ม
เผ็ดโอ้ย
ไม่กลัวหรอก
ตอนนี้กำลังคั่วลาบอ่ะ
เฮ้ยพี่พ่อใส่อะไรหนูอ๋อ
แบบนี้
ใส่ปลาใส่
ร้อนแรงนะเนี่ยพริกลาบจากจังหวัดแพร่นะพริกลาบ
อร่อยเว้ยเผ็ดนะ
แล้วสุก
เอาแล้วทำไงอ่ะสุกแล้วเผ็ด
ยังสุกยัง